เชี่ยวชาญในด้านนี้นะครับผม แต่ละท่านนะครับก็คงจะมีข้อสงสัยข้อปัญหาระหว่างที่เคยไปปฏิบัติงานก็คงจะเก็บข้อสงสัยมาเพื่อที่จะมาหาคำตอบในการอบรมในครั้งนี้นะครับผมวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับอย่างสูงยิ่งจากท่านอาจารย์ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านนี้นะครับผมท่านมีผลงานวิชาการมากมายนะครับผมท่านได้บรรยายเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเป็นเวลาสิบกว่าปีนะครับสิบกว่าปีนะครับผมแล้วก็ยังได้ทำตำราเผยแพร่นะครับหลายหมื่นเล่มนะครับผมเราจะไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมท่านถึงได้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านนี้เพราะว่าดูจากภูมิหลังทางการศึกษาแล้วนะครับทางพระนะครับท่านจบปริญญาธรรมแปดประโยคนะครับ และท่านได้จบปริญญาโทนะครับสายบริหารนะครับจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นประกอบกับท่านได้เป็นศึกษาธิการนะครับของจังหวัด สิบกว่าปีนะครับท่านได้รับหน้าที่ในการดูแลงานพิธีการสำคัญสำคัญต่างๆนะครับท่านได้นำเอาหลักทางศาสนาแล้วก็หลักการบริหารนี่มาบูรณาการเพื่อให้มาเป็นศาสตร์แห่งการเป็นพิธีกรแล้วก็การลำดับงานนะครับ ให้เกิดความเรียบร้อยให้เป็นระบบนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับผมท่านได้อยู่กับเราแล้วนะครับในวันนี้ท่านอาจารย์ผู้นั้นนะครับขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ทองสุขมันตาทรครับ
ครับท่าน อาจารย์เอกชัยคณะวิทยากรและท่านผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านครับ คนพูดเป็นขายได้แม้กระทั่งแกลบ คนพูดไม่เป็นข้าวสารก็ขายยาก ที่อยู่ในสไลด์นี้จะไม่อธิบายเพราะเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา <coughs> ขอหนักคุณเยอะ มันเป็นเรื่องที่หาอ่านได้ทั่วๆไป ในการที่จะเป็นนักพูด ก่อนฟังผมขอให้สั่งจิต สั่งจิตพิชิตความกลัว ความอาย ความอ่อนแอทางจิตใจ ล้าง ล้างความคิดเดิมๆครับ ไม่กล้า อาย นายจะด่าเพื่อนตำหนิ ล้างออกไปก่อนฟัง ไม่งั้นจะไม่สำเร็จ ถ้าใครตอกย้ำตัวเองว่าไม่กล้า ไม่ไหว อาย ก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดชีวิต นางสำรวยคนใกล้ชิดกับผม ก่อนอายุสี่สิบ ไม่เคยขับรถ แต่พอมาล้างสมองตัวเองว่าต้องขับให้ได้ จึงมาขับรถเป็นเมื่ออายุสี่สิบ ทั้งๆที่นายสัมพันธ์คนข้างบ้าน เป็นผู้ชายอกสามศอก ไม่กล้าขับรถเลยจนถึงปัจจุบันนี้ เพราะคิดว่าน่ากลัว สรุปแล้วมันอยู่ที่ความคิด อยู่ที่จิตใต้สำนึกซึ่งฝังลึก วันวันหนึ่งซิกมันฟรอยด์บอกว่าเราคิดประมาณ ห้าหมื่น ครั้ง คิดตอกย้ำอะไรอ่ะ What you focus on you get more and more คุณคิดอย่างไร คุณจะได้อย่างนั้น ถ้าคิดว่าไม่มีปัญหา มันก็ไม่มีปัญหา พลเอกชาติชาย อายุแปดสิบกว่ายังขี่มอเตอร์ไซค์ซิ่ง เพราะแกคิดว่า no problem no problem ไม่มีปัญหา วันหนึ่งเขาฆ่ากันตาย ตอนเป็นนายกฆ่ากันตาย หกสิบ ศพที่ภาคใต้ มารายงาน ท่านนายกครับ เมื่อคืนตาย หกสิบ ไม่มีปัญหา ไม่มีใครพิการไม่ใช่เหรอ ตายหมดเลย นี่ จิตใต้สำนึกใครเป็นเช่นไร ใครคิดเรื่องหวย ก็จะพูดแต่เรื่องหวย มันฝังลึก บางคนคิดแต่เรื่องกามารมณ์ ส่งไลน์ส่งอะไรไปหาเพื่อน ส่งแต่เรื่องเดียว ผมก็มีเพื่อนแบบนี้ อยู่ทางอีสานเหนือ ส่งมาทุกวัน ผมก็ไม่อยากอ่านหรอก แต่มันก็จำเป็นต้องอ่าน เพราะถ้าไม่อ่านมันก็ไม่ ไม่ปรากฏปลายทางว่าอ่านแล้วมันจะโกรธ ก็เลื่อนๆผ่านไป ใครคิดเรื่องหวยไปวัดก็จะได้ ได้หวย พระไม่ให้หวยมันก็ได้ตอนพระสวด อรหังสัมมาสัมพุทโธสัมมาสัมพุทได้ห้าสามสาม จิตใต้สำนึก มันเป็นพลังมหัศจรรย์ ที่ดึงดูดความสำเร็จที่เกิดขึ้นในชีวิต ต้องตอกย้ำตัวเองนะ ว่าฉันทำได้ เป็นพิธีกรได้ เป็นนักพูดได้ ต้องตอกย้ำนะครับ แต่ละวัน ทำได้ ทำได้ ยิ่งคุณเอกชัยมาจับเราแล้วนี่ก็ไม่ปล่อยพวกเราทิ้งไป มีกลุ่ม มีกลุ่มสำหรับปรึกษาหารือ มีกลุ่มสำหรับเรียนรู้เพิ่มเติมตลอดชีวิต นี่ทุกวันนี้มันดีอย่างนี้แหละครับอบรมแล้วไม่ทิ้งกันนะ ผมก็จะเข้ามาตอบ อะไรที่คุณเอกชัยไม่ตอบผมก็จะตอบ ให้ ไปถ่ายวิดีโอ เวลาตัวเองไปเป็นพิธีกรอัดมาสิครับผมจะประเมินให้ เมื่อวานแนะนำพระรูปหนึ่งไปแล้ว หลวงพี่ อยากฝึก ฝึกได้ยังไงอบรมวันเดียว แต่อบรมไปแล้วไปฝึกเองสิครับแล้วถ่ายวิดีโอมาจะประเมินให้ เมื่อจิตใต้สำนึกมันผิดมันจะไปได้ที่ไหนล่ะคนเรา หมดกันเลย ก็เหมือน รถยางแบนมันไปไหนไม่ได้หรอก นะ ผมไม่กล้าอ่านภาษาอังกฤษกลัวจะออกเสียงไม่ถูก เพราะจบเอกภาษาไทย ศึกมามาเป็นครูสอนภาษาไทยป ห้า วันหนึ่งครูภาษาอังกฤษไม่อยู่ก็ให้สอนแทน เด็กมันถามว่าสครูโรงเรียนมีโอกี่ตัว หนึ่งตัวหรือสองตัวนี่แหละหนูจำไม่ได้ก็เลยตอบเด็กไปว่าใส่ไปเลยสามเหลือดีกว่าขาด นะ attitude ที่ผิดก็เหมือนยางแบนคุณจะไปถึงไหนได้ ต้องเปลี่ยนครับต้องเปลี่ยนยาง วันนี้สั่งจิตล้างสมองลืมความอาย อันนี้คือเค้าโครงในการที่จะบรรยายนะครับบันไดสิบสามขั้น ของอาจารย์จิตจำนงสุภาพอันนี้ถือว่าเป็นการไหว้ครูเป็นการไหว้ครู ใครจะทำอะไรก็ต้องไหว้ครูก่อนต้องเอ่ยชื่ออาจารย์ มีสิบสามขั้นซึ่งจะพูดไปตามนี้แหละครับ เตรียมให้พร้อมคือเตรียมยังไง อันดับแรกคือหาเรื่อง นักพูดคือนักหาเรื่อง จะไปเป็นพิธีกรงานแต่ง หาข้อมูลหาเรื่อง ชื่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโท สาขาไหนบางคนเขาได้เกียรตินิยมก็ต้องจำเป็นต้องเอ่ยถึงในงานนั้นเป็นมงคลของเขา หาเรื่อง ชื่อประธานตำแหน่งที่เป็นปัจจุบันนะ วันก่อนเป็นรองเลขาวันนี้เป็นเลขา ตามทันไหมพิธีกร และบางตำแหน่งมันมีความพิเศษเช่นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาบางท่านมีคำมัธยมศึกษาบางท่านมีคำว่าประถมศึกษาต่อท้าย มันเคยมีคนผิดพลาดเรื่องนี้ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนเป็นผู้อำนวยการศูนย์นอกการศึกษา นอกการศึกษา ระวังให้ดี หาข้อมูลหาความรู้รอบตัว แล้วแปลงความคิดมาเป็นภาษาพูด ไอ้ความคิดมันแบบหนึ่ง ภาษาพูดแบบหนึ่ง รถไถนี่ขวางทาง ถอยซะแม่เนี่ยนี่ความคิด เวลาไปพูดก็ต้องพูดใหม่ ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนกจหนึ่งสองหนึ่งสามขอความกรุณาเลื่อนรถของท่านด้วยขอบพระคุณมากครับจากความคิดเป็นความพูดเป็นจะเป็นแบบนี้ คิดเลยพูดทันทีไม่ได้ คิดเลยพูดทันทีไม่ได้อย่าให้เหมือนสมโพธิเพื่อนผมไม่เห็นหน้ากันนานมาจับมือผมทุกวันนี้หัวเราะมากกว่าเดิมเนาะ อย่างอื่นมีทักมันไม่ทัก ไปที่สหกรณ์แห่งหนึ่ง แนะนำผมขึ้นพูดไม่ได้แนะนำดีอย่างนี้นะ วันนี้เราได้วิทยากรแก่ๆท่านก็เดินทางมาจากไกลมากทั้งๆที่ท่านก็แก่มากแล้ว ลองฟังดูวิทยากรแก่ๆจะมีที่เด็ดอย่างไรแก่ตั้งสามครั้งสี่ครั้ง ปากเสีย อันนี้ก็เลยว่าคิดแล้วพูดเลย ไม่ได้ ต้องดัดแปลงความคิดเป็นภาษาพูดก่อนแล้วเรียบเรียงออกไป ตัวอย่างการหาเรื่อง ตัวอย่างการหาเรื่อง เช่นงานเขาวันที่หนึ่งก็บอกเลขหนึ่งคือเลข พิเศษเลขที่หนึ่งเลข อุดมเลขเป็นเอกเป็นหนึ่งว่าไปสิครับถ้าเขาแต่งงานวันที่สองเลขสองคือเลขคู่ การแต่งงานวันที่สองคือชีวิตคู่ต้องแต่งแบบวันที่สองว่าไปครับ ถ้าเขาแต่งวันที่สามก็เลขสามคือเลขมงคลกราบก็สามครั้งว่าไป นี่คือการหาเรื่อง ถ้าแต่งวันที่สิบเอ็ดเบิ้ลเลยความเป็นหนึ่งนี่เบิ้ลเลยยี่สิบสองเหมือนกันชีวิตคู่เบิ้ลเลยเป็นคู่คู่ ปีที่แล้ว แต่งงานหลานวันที่ยี่สิบเอ็ด หาเรื่องพูดจนได้ เลขสองตัวแรกคือสองหัวใจ แล้วมารวมเป็นเลขหนึ่ง หัวใจเดียวกัน จากสองหัวใจมารวมเป็นหัวใจเดียวกันนี่เขาเรียกว่าหาเรื่องจากสิ่งใกล้ตัว หาเรื่องจากสิ่งใกล้ตัวเพราะป้ายเวทีมันมีเลขวันที่อยู่ ถ้าก็แต่งวันศุกร์สบายมากมีแต่ความสุขว่าไป ก็แต่งวันอาทิตย์โอ้ยอาทิตย์มันมีอำนาจลูกเกิดมาจะมีอำนาจว่าไป ถ้าแต่งวันพฤหัสบดีเป็นวันครูลูกเกิดมาจะฉลาดไม่โง่เหมือนพ่อมันอย่าเผลอครับ อย่าเผลอ อันนี้คือการหาเรื่อง เยอะแยะ ถ้าเจ้าบ่าวชื่อสว่างเจ้าสาวชื่อสายสุรีอย่างนี้ยิ่งชอบมากเลยเพราะสุรีคือแสงอาทิตย์สว่างคือสว่างไสวดึงมาครับ ครอบครัวนี้จะมีแต่ความรุ่งโรจน์นะว่าไปใช่ไหม อ่า ไปที่ขออภัยนะพี่น้องอยู่เชียงคาน สกายวอล์กมีเจ้าหน้าที่อบต.เป็นคนคอยประกาศ ไม่ต้องมาถามถึงคิวจะเรียกเองยืนรออยู่ที่คิวนั่นแหละนี่คือเรียกว่าพูดไม่เป็น ถ้าคนพูดเป็นก็จะบอกว่าอดใจรอสักนิดนะครับถึงคิวแล้วเราจะเรียกเองนะครับแตกต่างกันไหม ก็อย่างว่าแล้วนะเป็นชาวบ้านนะ ไม่ต้องมาถาม พูดนี่ดูถูกผู้ฟังไหม เวลาเราพูดเราต้องมองผู้ฟังว่าสำคัญทุกคนท่านที่นั่งอยู่วันนี้มีอักษรที่หน้าผากว่าสำคัญทุกคนนะ ต้องนึกอย่างนี้ครับเวลาพูดทุกท่านที่นั่งอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย มีอักษรที่หน้าผากว่าสำคัญทุกคน วิธีหาเรื่องอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าหาเรื่องแบบสามมิติ ใครเกิดทันไหมชายเมืองสิงห์เกิดทันไหม มีไหมเกิดทันชายเมืองสิงห์เออมีคนพยักหน้าแสดงว่าอายุเราก็ไม่ห่างกันมากกันนะ นั่นอะไรนั่นอะไรนั่นนั่นอะไรใช่ไหม อ่า จดหมายใครใครส่งถึงเธอ ถามว่านั่นอะไรก่อนนี่คืออะไรก่อน แล้วความคิดที่เกี่ยวข้องกับสิ่งนั้น ได้อ่านจดหมายใจหายระกำอกชอกช้ำเพราะผู้หญิงหลายใจ ลำพึงลำพันไปอันสุดท้ายใส่ความเห็น รักชายหลายคนระวังจะจนหัวใจนี่เสนอแนะ จากเรื่องชายเมืองสิงห์นี่ ก็จะมาเป็นการพูดสามมิติ เช่น อ่ะ มีใครจะออกมาพูดไหม นั่นอะไรนี่อะไรนั่นยังไง มันเกี่ยวข้องกันยังไง จะให้ความเห็นแก่ผู้ฟังได้ยังไงเชิญครับหนึ่งท่านครับ ออกมาพูดใช่ไหมครับ อ๋อยังหาบอลนั่งเหรอ <laughs> ผมเรียนท่านว่าถ้าเราคิดเรื่องไม่ดี เราจะพูดไม่ดี ถ้าเราสำคัญนะความคิดนี่นะ จิตใต้สำนึก ถ้าเราบอกว่ายายเล่นไพ่ ตำรวจไปจับยาย เราก็จะพูดเรื่องเล่นไพ่ ใช่ไหมครับ ถ้าเราคิดเรื่องเมตตา ว่าตำรวจช่วยยายข้ามถนนเราก็จะพูดเรื่องเมตตา นี่ความคิดสำคัญมาก ยายตาบอดด้วยนะ อยู่ที่ศรีราชา รู้ไหมว่ายายทำไมถึงตาบอดครับ ยายเคยมีความรัก ยายตาบอดข้างเดียวทำไมตาบอดข้างเดียวครับ รักเขาข้างเดียว แต่มีคนคิดลึกไปกว่านี้ มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ระยองยกมือขึ้นพูดอาจารย์ ภาพนี้ คือการทำความดีโดยไม่เอาหน้า ช่างภาพถ่ายข้างหลัง แล้วส่งไปกรมตำรวจกรมตำรวจออกมาดูแล้วให้รางวัลตำรวจสองท่านนี้ปีสามเจ็ดได้รางวัลตำรวจดีเด่นแห่งชาติ แล้วตามหาช่างภาพยังไงก็ตามไม่เจอเพราะเขาถ่ายข้างหลัง โด่งดังมากสมพรกับพิรม จนกพไปถ่ายทำวีดิทัศน์อบรมจริยธรรมข้าราชการทั่วประเทศแต่ตามหาช่างภาพไม่เจอนี่แหละค่ะ ช่างภาพคนนี้คือคนที่ทำดีโดยไม่เอาหน้า นี่มันเป็นเพราะความคิดถึงกล้าพูดออกมาแบบนี้นะครับดังนั้นบางคนบอกอยากเรียนพูดอยากฝึกพูดแต่ท่านต้องฝึกคิดด้วย มองโลกในแง่ดีมองโลกในแง่งามอ่านหนังสือมาก อาจารย์จตุพลบอกว่า นักอ่านนักคิด นักประดิษฐ์นักสะสม นักอ่านนักฟังนักคิดนักประดิษฐ์นักสะสมอ่านมากฟังมากแล้วเอามาคิดแล้วมาประดิษฐ์ประดิษฐ์เป็นเรื่องของตัวเอง แล้วก็สะสม นักอ่านนักนักฟังนักคิดนักประดิษฐ์นักสะสม อ่ะ นั่นอะไรครับนั่นอะไรนี่อะไรนั่นยังไงเอาออกมาพูดดูสิ หนึ่งท่านครับ กระทันหันเลย มีรางวัลให้นะครับ เป็นบัตรอาบน้ำที่ฟาร์มจระเข้เอาไหม ถ้าเขาให้ออกมาพูดเรื่องดอกกุหลาบ นี่คือกุหลาบ นี่นั่นอะไรนะมิติที่สอง มีหนามแหลมคม ความเห็น ความเห็นที่เกี่ยวข้องคือในความสวยงามก็มีอันตรายจากหนามเหมือนกัน สรรพสิ่งในโลกนี้มีทั้งด้านบวกและด้านลบ ดังนั้นจึงขอฝากท่านผู้ฟังว่า จงมองทุกอย่างเป็นเหรียญสองด้าน ไม่ใช่มองแต่ด้านดีอย่างเดียวจงหามุมที่มัน จะมองได้ในด้าน